ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้ว ตอนที่301สาวน้อยผู้ชื่นชมอาจารย์ลุงเจ้า1หลี่ฉางโซ่คาดการถึงสถานการณ์ในยามนี้เอาไว้แล้ว นอกจากนี้มันยังเกิดขึ้นล่าช้ากว่าที่หลี่ฉางโซ่คาดคิดเอาไว้มาก แอบหลอกล่อให้บรรดาเซียนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียผิดใจกันแล้วยังให้จัดการกับเบื้องหลังของเทพแห่งท้องทะเลทักษิณที่มาจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินนั่นไม่ใช่กลอุบายแยบยลเลิศล้ำอะไรแต่เป็นเหมือนมาตรการรับมือมากกว่าซึ่งยังพิสูจน์ให้เห็นว่าสำนักบำเพ็ญประจิมเริ่มใส่ใจกับอิทธิพลของเทพแห่งท้องทะเลที่มีต่อเผ่ามังกรย่างงอจริงจังหลี่ฉางโซ่แผ่สัมผัสเซียนรับรู้ออกไปตรวจสอบพื้นที่ในส่วนต่างๆโดยรอบของยอดเขาหยกน้อยก่อนที่เหล่าเซียนทั้ง6แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียจะมาถึง ไม่รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเป็นผลให้เขามีอาจารย์อาน้อยอีกหนึ่งคนในปีหน้าหรือไม่ ว้าวหลังจากผ่านปัญหามามากมายแล้วในที่สุดเรื่องระหว่างคู่บำเพ็ญเต๋าปรมาจารย์หวังฉิงที่ขี้อายและปรมาจารย์ใหญ่ผู้หยิ่งผยองก็ตกลงกันได้หลี่ฉางโซ่ตระหนักดีถึงความลำบากและยุ่งยากว่ามากมายเพียงใดกับคู่บำเพ็ญเต๋าที่มีตัวตนไม่ธรรมดาเช่นนอนี้ คู่เซียนชราที่มีหลักฐานความสัมพันธ์มายาวนานนับพันปีที่ในที่สุดปรมาจารย์ใหญ่ตัวน้อยก็ตัดขาดอย่างเด็ดขาดะ ช่างมันเถิดอย่าไปพูดถึงอีกเลย เขาอาจต่อสู้กับสำนักบำเพ็ญประจิมในด้านของสติปัญญาและความกล้าหาญเมื่อวางแผนต่อสู้กับพวกเขามันย่อมง่ายกว่าที่เขาจะทำหน้าที่เป็นจักรพรรดิและผู้ใต้บัญชาขององค์เง็กเซียนอย่างผิวเผินมากกว่าเป็นพี่น้องกับเผ่ามังกร ในเวลาเดียวกันเขาต้องการใช้เรื่องเหล่านั้นเพื่อทดแทนหนี้บุญของเขา บัดนี้บรรดาเซียนของสำนักบำเพ็ญเตี่ยทั้ง6ได้มาถึงจุดที่อยู่ห่างจากเมืองอันสุยไปทางใต้มากกว่า100ลี้แล้ว ในขณะนั้นตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ที่ปลอมตัวเป็นเซียนชราก็ลุกขึ้นยืนและสะบัดแส้หางม้าของเขา ทางวิหารยินดีต้อนรับบรรดาแขกผู้ทรงเกียรติ ที่ด้านนอกห้องโถงด้านหลังทูตเทวะตอบกลับทันทีก่อนจะวิ่งออกไป เมื่อครึ่งชั่วยามก่อนวิหารหลักได้หยุดรับผู้แสวงบุญแล้วและในขณะนี้เพียงกำลังเชิญเหล่าผู้แสวงบุญที่เหลือออกไปเท่านั้น จากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ก็ยืนอยู่นอกห้องโถงด้านหลังแต่ละคนล้วนแผ่ไอสังหารออกมา สหายร่วมสำนักในยุคบรรพกาลเช่นอาจารย์ลุงเจ้ามาแล้ว เช่นนั้นก็ย่อมจะได้รับบริการสุราและชาชั้นดีในระหว่างการมาเยือนวิหารที่นี่ เฉกเช่นบรรดาเซียนทั้ง6ที่ไม่เคยพบมาก่อนเหล่านี้พวกเขามาที่นี่เพื่อไต่ถามเอาความแน่นอนว่าพวกเขาจะได้รับการต้อนรับจากกลุ่มชายร่างกำยำผู้แข็งแกร่งที่มีกล้ามเนื้อแขนใหญ่อันทรงพลังอย่างเต็มที่ เหล่ามนุษย์เวทหมู่บ้านสงฆ์ที่เฝ้าอยู่นอกประตูทางเข้ากำลังหัวเราะและแกล้งเล่นกันสนุกสนานในขณะนั้นวิหารเทพทะเลจึงเต็มไปด้วยบรรยากาศครึกครื้นเรื่นเริงและมีพลังในทันที บัดนั้นบรรดาเซียนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียทั้งหกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าแล้วหลี่ฉางโซ่ในร่างจำแลงขี่เมฆออกมาต้อนรับพวกเขาเขาเผยรอยยิ้มออกมาบนใบหน้าที่ดูใจดีมีเมตตายิ่งนัก ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมายและวางเฉยต่อทุกสิ่ง แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าเขาเหยียดหยันทุกสรรพสิ่งและไม่เชื่อในการฝึกบำเพ็ญแต่กลับเป็นความรู้สึกนิ่งเฉยเมยต่อทุกสิ่งและไม่ใส่ใจในการแข่งแย่งแข่งขัน นั่นก็เป็นชั้นของการปลอมตัวเช่นกันร่างจำแลงของเขานี้ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกในเบื้องต้นว่าเทพแห่งท้องทะเลทักษิณเป็นชายชราและเขาต้องการปิดบังและปกป้องร่างหลักของเขาเองหลี่ฉางโซ่บินขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะที่ทั้ง6คนต่างก็มองหน้ากันจากนั้นเด็กสาวในชุดกระโปรงสั้นสีเหลืองก็ก้าวออกไปข้างหน้าครึ่งก้าวและยืนอยู่ข้างหน้าคนอีก5คนที่เหลือ เห็นได้ชัดว่านางเป็นผู้นำคนกลุ่มนี้ ไม่ต้องกล่าวถึงรูปร่างหน้าตาของเด็กสาวผู้นี้ส่วนใหญ่ผู้ที่ฝึกบำเพ็ญในขอบเขตเซียนจินได้เป็นเพราะพวกเขางดงามแม้ว่าบางคนจะเป็นเพราะมีความชอบพิเศษมากกว่า สิ่งที่สะดุดตาก็คือเครื่องแต่งกายของเด็กสาวต่างไปจากผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงส่วนใหญ่ นางสวมชุดกระโปรงสั้นรองเท้าผ้าหุ้มข้อมีช่อดอกไม้และสร้อยข้อมือและผูกเส้นผมยาวของนางเป็นทรงเสี่ยวหลงเปา1 2ก้อนเล็กๆทำให้ผู้คนรู้สึกว่านางยังเด็กแต่พลังสะกดข่มที่เล็ดลอดออกมาจากร่างของนางนั้น นางเป็นเซียนจินแท้หาใช่เซียนจินธรรมดาอย่างเจ้าสำนักจี้อูโหย่วไม่ นอกจากนี้นางยังดูค่อนข้างสุภาพในขณะที่นางขมวดคิ้วและกล่าวว่าสหายเต๋าท่านคือเทพแห่งท้องทะเลทักษิณใช่หรือไม่ ใช่ข้าเองหลี่ฉางโซ่ยิ้มและพยักหน้าพลางกล่าวว่าข้ารู้แล้วว่าสหายเต๋ามาที่นี่ด้วยเหตุใดแล้วโปรดไปที่วิหารกับข้าเพื่อฟังข้าชี้แจงสักหน่อยเพราะอย่างไรเสียสถานที่แห่งนี้ก็คือโลกมนุษย์ย่อมไม่ใช่เรื่องดีที่จะทำให้มนุษย์หวาดกลัว สาวน้อยเซียนจินกระพริบตาและทันใดนั้นก็ชี้ไปทางถนนใกล้กับวิหารเทพทะเลที่ดูคึกคักเฉกเช่นเคย พวกเขากลัวหรือ หลี่ฉางโซ่หันศีรษะไปมองและเห็นสิ่งที่มนุษย์กำลังทำซึ่งมีเพียงเด็กและผู้แสงบุญจำนวนเล็กๆที่มาจากแดนไกลเท่านั้นที่แหงนหน้าขึ้นมองสถานการณ์บนท้องฟ้า แต่ชาวเมืองอันสุยจะเคยชินกับการเห็นบรรดาเซียนมักจะไปแวะเวียนมาเยือนวิหารเทพทะเลอยู่แล้ว ในเวลานั้นหลี่ฉางโซ่ค่อยๆคลี่ยิ้มช้าๆและกล่าวว่ามันยังไม่เหมาะ หือสาวน้อยเม้มปากแน่นแต่ข้าคิดว่าสหายเต๋ามีสิ่งซ่อนเร้นอยู่ในใจในเมื่อเจ้ารู้ว่าพวกเรามาที่นี่ด้วยเหตุใดแล้วเช่นนั้นก็ให้ข้าถามเจ้าสักหน่อยว่าเจ้าคิดวางแผนร้ายต่อศิษย์ชั้นนอกของสำนักหรือไม่หลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วและถามว่าสหายเต๋าไฉนเจ้าถึงกล่าวเช่นนี้ใหญ่ไม่ไปที่ห้องโถงด้านหลังก่อนเล่ามีบางเรื่องที่ยากจะพูดตรงๆได้ที่นี่ ในเมื่อไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นในใจแล้วเหตุใดยังต้องปิดบังการพูดคุยด้วย สาวน้อยขมวดคิ้วเล็กน้อยและจ้องมองดวงดางของหลี่ฉางโซ่เจ้าต้องมีอุบายคิดร้ายต่อศิษย์พี่กงหมิงแน่ๆหลี่ฉางโซ่ตะลึงงันทันที นั่นคือสิ่งเดียวที่เขากล้าสาบานได้ว่าในวันนั้นเจ้ากงหมิงเป็นคนที่เต็มใจกระโดดลงไปในหลุมสองจริงๆเดิมทีเขาเพียงอยากเกลี้ยกล่อมหวงหลงเจินเหรินแต่ไม่คิดว่าเจ้ากงหมิงจะกระตือรือร้นและตื่นเต้นอย่างยิ่งเขาตะโกนลั่นว่าทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันและรีบพุ่งตรงไปที่ก้นหลุม แล้วยังนอนลงไปอีกด้วย แต่ในขณะนี้หลี่ฉางโซ่ทำได้เพียงโน้มน้าวให้อีกฝ่ายออกไปพูดคุยในเรื่องนี้ก่อนหากยังคุยกันที่นี่ย่อมจะส่งผลให้เขาหลุดเปิดเผยข้อมูลบางอย่างได้ง่ายจริงๆหลี่ฉางโซ่กล่าวว่าสหายเต๋าเจ้าบอกว่าข้าวางแผนร้ายต่อผู้อาวุโสกงหมิงแล้วเจ้ามีหลักฐานและพยานหรือไม่ เด็กสาวงุนงงเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าหลักฐานและพยานคืออะไร เป็นผู้คนหรือวัตถุที่พิสูจน์ความถูกต้องของเรื่องนี้ได้ ข้าเคยได้ยินคนบนเกาะพูดเช่นนี้แน่นอนว่าย่อมต้องไม่ใช่เรื่องหลอกลวง สาวน้อยในชุดกระโปรงสีเหลืองยืดอกและเชิดหน้าขึ้นทันใดนั้นนางก็ดูเหลือล้นขึ้นมาอย่างน่าตกใจ นางกล่าวอย่างเย็นชาว่าไม่มีทางที่ผู้ใดจะมาปั้นน้ำเป็นตัวเพื่อวางแผนคิดร้ายต่อเทพนอกรีตเช่นเจ้าหรอก เจ้าไม่ได้รับบุญจากเครื่องสักการะเท่านั้นแต่ทั้งสำนักบำเพ็ญประจิมและสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียล้วนเป็นสำนักใหญ่ในโลกแล้วเจ้ามีภูมิหลังอย่างไรกันเล่าหลี่ฉางโซ่ไม่ได้โกรธแม้แต่น้อยเมื่อได้ยินเช่นนี้ความจริงแล้วเขายังอยากจะหัวเราะด้วยซ้ำ ในเมื่ออีกฝ่ายพูดเช่นนั้นได้นั่นย่อมหมายความว่าการอำพรางตัวของเขานั้นผ่านได้นอกจากนี้คำพูดของอีกฝ่ายยังได้เปิดเผยข้อมูลมากเกินไปอีกด้วย เหล่าเซียนทั้งหกนั้นน่าจะเป็นฝูงกินแตงสามที่ถูกเกาะเต่าทองปลุกปั่นขึ้นมาพวกเขาไม่รู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างสำนักเทพทะเลและสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินในทะเลทักษิณด้วยซ้ำทันใดนั้นพวกเขาก็รีบเร่งให้ผู้นำของพวกเขาไต่ถามเอาความกับเขา คนเช่นนี้มักจะถูกหลอกได้ง่ายแต่เหยี่ยวเช่นเขาก็ยังพยายามต่อสู้กับกระต่ายอย่างสุดกำลังโดยไร้ความเมตตาและไม่ยั้งมือใดๆหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าในด้านภูมิหลังข้าก็นับว่าเป็นคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินเช่นกันหากเจ้าไม่รู้เรื่องนี้แล้วใหญ่ไม่ลองตรวจสอบดูก่อนเล่า เจ้ามาจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินหรือหลี่ฉางโซ่ยิ้มเฉยไม่เอ่ยวาจาแล้วจู่ๆเขาก็โคจรอัครเต๋าในร่างของเขาเล็กน้อยซึ่งทำให้เหล่าเซียนสองสามคนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยทันที พระสูตรนิรกรรมและไทชิงเต๋าหานเป็นสายเดียวกันแบบแรกเป็นวิธีฝึกบำเพ็ญอย่างเดียวเท่านั้นในขณะที่อย่างหลังไม่ได้เป็นเพียงวิธีฝึกบำเพ็ญเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักแห่งเต๋าที่มีคำสอนของจอมปราชญ์มากมายอีกด้วยในด้านของมูลค่าแล้วแน่นอนว่าไทชิงเต๋าหานที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่มอบให้เขาเป็นของขวัญย่อมล้ำค่ามากกว่าอย่างแน่นอน ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่ได้เปิดเผยอัครเต๋าที่ได้รับมาจากการฝึกไทชิงเต๋าหานออกมาซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตนของเขาว่าเป็นศิษย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน บัดนั้นสาวน้อยในชุดสีเหลืองก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆนางก็ประสานมือคารวะให้หลี่ฉางโซ่แล้วยิ้มพลางกล่าวว่าก่อนหน้านี้พวกเราวู่วามไปสักหน่อยไม่รู้ว่าสหายเต๋ามาจากสำนักบำเพ็ญเต๋าด้วยข้ายังต้องขอให้สหายเต๋าโปรดอย่าได้ขุ่นเคืองไปเลยหลี่ฉางโซ่ยิ้มอย่างอบอุ่นและกล่าวว่าเช่นนั้นทุกคนตอนนี้พวกเจ้าเข้าไปคุยกันด้านในก่อนได้หรือไม่ 1. ทรงผมที่ผูกมวยผมสองข้างดูคล้ายซาลาเปาเล็กๆสองชิ้นจึงเรียกเสี่ยวหลงเปา 2. หลุมในที่นี้เป็นการอุปมาดั่งอุบายหรือแผนการ 3. ผู้เฝ้าชมเหตุการณ์เปรียบได้กับไทยมุงหรือพวกชอบเผือกนั่นเอง ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่302สาวน้อยผู้ชื่นชมอาจารย์ลุงเจ้า 2. แน่นอนสาวน้อยในชุดเหลืองแค่นเสียงกล่าวว่าแต่ต่อให้เจ้าจะเป็นคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินแต่หากเจ้าวางแผนทำร้ายศิษย์พี่กงหมิงจริงๆข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไว้อย่างแน่นอน หือ ไฉนนางจึงกล่าวเช่นนั้นหลี่ชางโซ่จับจ้องมองเด็กสาวที่ดูดื้อรั้นเล็กน้อยอย่างสงสัยหรือว่าบางทีอาจเป็น หรือว่านางมีความรักกับอาจารย์ลุงเจ้า เขานึกถึงใบหน้าหล่อเหลาของท่านอาจารย์ลุงเจ้าขณะที่กำลังลูบเคราแล้วมองไปที่เด็กสาวผู้นี้ นี่คือโลกบรรพกาลที่ข้าคุ้นเคยกับความแปลกประหลาดของมันมานานแล้วหลี่ฉางโซ่หันกลับมาและผายมือเชื้อเชิญก่อนจะโบกแส้หางม้าแล้วนำคนทั้งหกลงไป ทูตเทวะผู้แข็งแกร่งทั้งสองด้านต่างประสานมือและโค้งคารวะให้พร้อมๆกันการเคลื่อนไหวของพวกเขาล้วนเคลื่อนไหวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและดูทรงพลังในขณะนั้นเหล่าเซียนทั้งหกบนเกาะเต่าทองต่างพากันขมวดคิ้วแล้วห้าคนก็เดินตามเด็กสาวในชุดสีเหลืองเข้าไปในห้องโถงด้านหลัง เมื่อเข้าสู่สำนักเทพทะเลแล้วย่อมจะจัดการสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นมากหลี่ฉางโซ่ซึ่งเป็นผู้นำทางโบกแส้หางม้าเบาๆในขณะที่พวกเขาต่างก็จ้องมองตามปลายแส้หางม้าแล้วมองไปที่ภาพวาดภูเขาแม่น้ำ พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นศิษย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียเด็กสาวในชุดเหลืองก็เคยได้ฟังคำเทศนาของจอมปราชญ์เทพหลายครั้งและใบหน้างดงามของนางก็ดูตกใจในขณะนี้ ไม่เพียงแต่เด็กสาวในชุดเหลืองเท่านั้น แต่อีก5คนก็ยังสัมผัสได้ถึงเจตจำนงกระบี่ในภาพวาดภูเขาแม่น้ำตลอดจนร่องรอยของอัครเต๋าที่พวกเขาคุ้นเคย นี่คือ เหล่าเซียนทั้งหกต่างก็มองหน้ากันและเห็นความกลัวในสายตาของอีก5คน เด็กหญิงชุดเหลืองขมวดคิ้วและถามตรงๆว่าเหตุใดเจ้าถึงมีภาพวาดของท่านปรมาจารย์จอมปราชญ์ของข้าอยู่ที่นี่ด้วยหลี่ฉางโซ่ยิ้มอย่างสงบและกล่าวว่าเป็นของขวัญจากสหายเล็กน้อย บรรดาเซียนทั้งหกของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียพลันเกิดจินตนาการโลดแล่นไปในทันทีหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าสหายเต๋าโปรดนั่งลงเถิดข้าจะเล่ารายละเอียดในสิ่งที่เจ้าสงสัยและยังขอให้สหายเต๋าโปรดบอกเรื่องนี้ให้แก่สหายเต๋าบนเกาะเต่าด้วยอย่าให้เข้าใจผิดๆเช่นนี้อีก เหล่าเซียนทั้งหกนั่งลงทั้งสองข้างโดยไม่เอ่ยอะไร จากนั้นเด็กสาวในชุดเหลืองถามว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือ เป็นความเข้าใจผิดอย่างแน่นอนหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าก่อนที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องนี้เราบอกชื่อกันและกันก่อนจะดีกว่าหรือไม่ข้าเป็นคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินขณะนี้ข้ากำลังอาศัยสำนักเทพทะเลเพื่อสะสมเครื่องสักการะข้ามีนามเต๋าว่าฉางเกิง เป็นสหายเต๋าฉางเกิงนั่นเอง ในยามนั้นหนึ่งในพวกเขาก็ประสานมือคารวะให้ตามปกติทว่าเด็กสาวในชุดเหลืองเพียงจ้องมองเขาและพยักหน้าเท่านั้น จากนั้นเซียนทั้งหกต่างก็แนะนำตัวกันแม้เด็กสาวในชุดเหลืองจะไม่ได้พูดอะไรแต่ก็มีคนอื่นพูดแทนนางนี่คือ10จักรพรรดิสวรรค์แห่งเกาะเต่าทองของเรา นางมีนามว่าเทพธิดาจินกวงหนึ่ง เทพธิดาจินกวงนางคือเด็กสาวดื้อรั้นผู้นี้หรือหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจในใจของเขา เหตุใดจึงมีผู้มาเยือนที่เป็นเทพผู้ทำแห่งสารสวรรค์ในภายหน้าที่จะต้องเจ็บปวดทนทุกข์ในมหาทานสวรรค์ปราบดาเทพอีกคนหนึ่งด้วยเล่า เทพธิดาจินกวงเป็นหนึ่งใน10จักรพรรดิสวรรค์นางเป็นน้องสาวบุญธรรมของจักรพรรดิสวรรค์ฉินหวานซึ่งไม่ใช่ศิษย์ของสี่สำนักใหญ่ที่มีพลังเวททรงพลังยิ่งคือเทพธิดาจินหลิงซึ่งหลี่ฉางโซ่รู้สึกประทับใจกับเทพธิดาผู้นี้นัก นางจะมีจุดจบอนาถในช่วงมหาทันสวรรค์ปราบดาเทพนางติดตามจักรพรรดิสวรรค์อีก9คนและจัดตั้งค่ายกล10สมบูรณ์และกลายเป็นกลุ่ม12เซียนจินแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานและถูกจอมสังหารเทพธิดากวงเฉิงจือโจมตีด้วยตราประทับสวรรค์จนตกตาย แต่เหตุใดผู้คนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียถึงชอบเรียกตัวเองว่าเทพธิดาช่างเรียบง่ายยิ่ง นอกจากนี้หลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าเป็นผู้อาวุโสเทพธิดาจินกวงนี่เองโปรดอภัยที่ล่วงเกินแล้ว คำว่าจินกวงนั้นดูไม่เข้ากับภาพลักษณ์ที่บอบบางและงดงามของเด็กสาวอย่างยิ่ง เฮ้อ หญิงสาวในชุดเหลืองเทพธิดาจินกวงหยักริมฝีปากแล้วกล่าวว่าอย่าคิดว่าหากรู้จักปรมาจารย์แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียของเราแล้วเราจะปล่อยให้เจ้าวางแผนร้ายต่อศิษย์พี่กงหมิงได้มาว่าเรื่องประเด็นหลักกันได้แล้ว เจ้าพูดความจริงของเจ้ามาข้าจะฟังหากเจ้ากล้าโกหกแม้เพียงครึ่งคำวันนี้ข้าจะทำลายวิหารเทพทะเลของเจ้าอย่างแน่นอน ได้สิหลี่ฉางโซ่พยักหน้าช้าๆและเริ่มปฏิบัติการของเขาในวันนี้ ฟื้นฟูศาสตร์การใช้ทักษะโวหารแบบดั้งเดิมหลี่ฉางโซ่ถามว่าพวกท่านทุกคนคุ้นเคยกับผู้อาวุโสกงหมิงหรือ อีก5คนล้วนเงียบงัน มีเพียงเทพธิดาจินกวงเท่านั้นที่กล่าวอย่างสงบว่าแน่นอนว่าย่อมคุ้นเคยข้ารู้จักศิษย์พี่กงหมิงมานานแล้วตั้งแต่เมื่อข้าเข้าไปในเกาะเต่าทองครั้งแรกศิษย์พี่ก็ดูแลข้าในทุกๆเรื่อง เช่นนั้นแล้วพวกท่านจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าเป็นเซียนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียจริงๆหลี่ฉางโซ่กล่าวเสริมต่อทันทีว่าโปรดอย่าเข้าใจผิดแต่สิ่งที่ข้ากำลังจะพูดเป็นความลับของสหายเต๋ากงหมิงทุกคนเหตุใดพวกท่านไม่ใช้ชื่อของพวกท่านเองทำปฏิญญาต้าเต๋าเล่าหากพวกท่านสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเซียนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียจริงๆข้าก็จะบอกพวกท่านทุกอย่างเท่าที่จะบอกได้ แน่นอนข้าจะทำข้าไม่กลัวเจ้าหรอก เทพธิดาจินกวงลุกขึ้นยืนก่อนเป็นคนแรก นางยกมือขึ้นและให้สัตย์สาบานปฏิญญาต้าเต๋าโดยบอกว่าหากนางไม่ใช่เทพธิดาจินกวงแห่ง10จักรพรรดิสวรรค์ของเกาะเต่าทอง นางก็ยินดีที่จะรับทันสายฟ้าเทพสวรรค์ม่วง จากนั้นคนอื่นๆก็ปฏิบัติตามทั้งหมดล้วนได้พิสูจน์ตัวตนของพวกเขาเองว่าเป็นเซียนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยจริงๆหลังจากที่พวกเขาสาบานแล้วหลี่ฉางโซ่ก็ถอนหายใจช้าๆและกล่าวว่าพวกท่านทุกคนคิดว่าผู้อาวุโสกงหมิงโง่เขลาหรือฉลาดล่ะ แน่นอนว่าย่อมฉลาด เทพธิดาจินกวงตอบเป็นคนแรกเมื่อกล่าวต่อทันทีว่าเจ้าพูดเช่นนั้นได้อย่างไรทุกคนล้วนรู้ว่าศิษย์พี่กงหมิงคือผู้ทรงคุณธรรมสูงเทียมฟ้าเขาทำทุกอย่างเพื่อดูแลพวกเราตลอดเวลาและก็เป็นคนฉลาด ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วยายถึงคิดว่าข้าจะสามารถวางแผนคิดร้ายต่อผู้อาวุโสกงหมิงได้ หลี่ฉางโซ่ถามกลับทันใดนั้นเทพธิดาจินกวงก็กระพริบตานางรู้สึกว่าสิ่งที่เขากล่าวนั้นมีเหตุผลบางอย่างในเมื่อทุกคนถามแล้วข้าก็จะชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังอย่างละเอียดหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจและเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาทำเขาเล่าทุกอย่างนับตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้ากงหมิงพบกับเทพแห่งท้องทะเลตามด้วยความบาดหมางระหว่างเจ้ากงหมิงกับสำนักบำเพ็ญประจิมรวมถึงเรื่องที่เขาเคยไปที่เกาะซานเซียนเพื่อขอให้เทพธิดาอวินเซียวช่วยเกลี้ยกล่อมผู้อาวุโสกงหมิง ในช่วงกลางดึกคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยทั้งหกต่างก็ขี่เมฆขึ้นมาจากทางด้านหลังของสำนักเทพทะเลด้วยความรู้สึกผิดที่ฉายชัดออกมาบนใบหน้าของพวกเขาและก่อนที่พวกเขาจะจากไปเทพธิดาจินกวงผู้ไร้เหตุผลมาแต่เดิมก็เม้มริมฝีปากแล้วโค้งคำนับให้หลี่ฉางโซ่ซ้ำๆจากนั้นนางก็กล่าวว่าก่อนหน้านี้เป็นข้าผิดเองที่กล่าวโทษท่านอย่างผิดๆสหายเต๋าฉางเกิงข้าเกือบเสียรู้ผู้อื่นขอสหายเต๋าฉางเกิงโปรดให้อภัยข้าด้วย หากพวกเราทำลายโอกาสของศิษย์พี่กงหมิงข้าก็ไม่รู้จริงๆเหอ สหายเต๋าฉางเกิงนี่คือของขวัญเล็กน้อยเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและความเคารพจากพวกเราโปรดช่วยชี้แนะในการวางแผนและกลยุทธ์ต่างๆให้ศิษย์พี่กงหมิงของพวกเราเพิ่มเติมต่อไปด้วยหลี่ฉางโซ่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มและดูพวกเขาออกจากที่นั้นไปบนก้อนเมฆโดยไม่รับของขวัญจากทั้งหกหลี่ฉางโซ่ยิ้มพลางพยักหน้าแล้วเฝ้าดูพวกเขาขับเคลื่อนเมฆจากไปบนโดยไม่ได้รับของขวัญใดๆจากพวกเขาทั้งหก เมื่อเทพธิดาจินกวงบินจากไปหลี่ฉางโซ่ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อดูจากสีหน้าท่าทีของเทพธิดาจินกวงในวันนี้เขาคิดว่านางน่าจะเป็น หนึ่งในสาวน้อยผู้ชื่นชมอาจารย์ลุงเจ้าซึ่งเป็นเซียนจิน นางชื่นชมเขาอยู่ในใจมานานแล้วแต่ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกออกมา ผู้อาวุโสเจ้ากงหมิงไม่ควรสนใจเรื่องคู่บำเพ็ญเต๋าและเทพธิดาจินกวงก็คงทำได้เพียงเก็บความชื่นชมนี้เอาไว้ในใจนางเท่านั้น หลี่ฉางโซ่นึกถึงเรื่องราวที่เคยบอกพวกเขาก่อนหน้านี้ที่ท่วนความจริงแล้วเขาไม่ได้หลอกลวงโกหกแต่เพียงเปิดเผยบางส่วนอย่างคลุมเครือเท่านั้นและไม่ได้เปิดเผยแผนการใดๆที่เกี่ยวข้องกับเผ่ามังกร เขาไม่รู้ว่าจะมียังเซียนคนอื่นๆจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยมาไต่ถามเอาความกับเขาอีกหรือไม่ หากพวกเขายังคงมารบกวนข้าก็จะส่งผลต่อพลังงานของข้าอย่างมาก หลี่ฉางโซ่พึมพำและถอนหายใจเบาๆทว่าในขณะที่เขากำลังจะใช้หลีกลี้ปฐพีซ่อนกายเขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยและอ่อนโยนอยู่ทางด้านหลังเขา สหายเต๋าท่านไม่คิดจะหันกลับมาดูสักหน่อยหรือแน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่ย่อมรู้ว่านั่นเป็นเสียงของผู้ใดและยังรู้สึกเบิกบานใจเล็กน้อยเมื่อได้เห็นอีกฝ่าย อย่างไรก็ตามภายใต้สถานการณ์ที่สัมผัสเซียนรับรู้ของเขาไม่อาจตรวจพบได้นี้อีกฝ่ายก็กล่าวขึ้นมาทันที ในห้องลับใต้ดินของยอดเขาหยกน้อยบัดนั้นร่างของหลี่ฉางโซ่พลันเยียบเย็นเส้นขนของเขาลุกชันขึ้นด้วยความหวาดกลัวเขาเกือบจะทำลายตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์แล้ว 1. เทพธิดาจินกวงหรือจินกวงเซิ่งหมู่หรือเจ้าแม่แห่งแสงทองว่ากันว่าทรงอีกหน้าที่หนึ่งคือใช้กระจกฉายเป็นแสงเพื่อให้สัญญาณแก่เทพไล่กงเทพสายฟ้าว่าต้องปล่อยสายฟ้าฟาดเพื่อลงโทษคนผู้ใด